นี่คือส่วนที่วรุตาตากแห้งแล้วก็เก็บไว้ใช้สำหรับในหน้าหนาวนะคะ เดี๋ยววรุตาจะลองมาเปิดดมดูนะคะว่า กลิ่นเขาเมื่อเราเก็บไว้ในขวดแบบนี้แล้วจะมีกลิ่นแบบไหน โหชิมทั้งน้ำชิมทั้งกลิ่นเลยค่ะ โหยกลิ่นหอมมากเลยค่ะ เหมือนกับใบตองแห้งเลย โอ้ย หอมมากๆเลยค่ะ นี่คือใบสะเดาฝรั่งตากแห้งนะคะ วรุตาทำเอาไว้สำหรับหน้าหนาวค่ะ หน้าหนาวยามที่ใบสะเดาฝรั่งเราไม่มี แต่เราก็ยังมีใบตากแห้งของเขาอยู่นะคะ หอมมากๆเลยนะคะ รีบไปหาแล้วมาทำกันนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาค่ะ วันนี้วารุตาจะนำใบสะเดาฝรั่งค่ะ จะมานำชาสะเดาฝรั่งนะคะ วารุตาก็จะมีอยู่ทั้งสองชนิดด้วยกันค่ะ นี่คือใบสะเดาฝรั่งที่ยังเป็นแบบสดๆนะคะ แล้วก็นี่คือใบสะเดาฝรั่งที่ตากแห้งไว้โดยที่ไม่ได้โดนแดดนะคะ วางไว้เฉยๆประมาณหนึ่งคืนเขาก็กรอบแบบนี้เลยค่ะ ไม่ต้องไปอบให้เสียเวลาเลยนะคะเพื่อนๆ แค่ตากลมเอาไว้ตามธรรมดานี่แหละค่ะ เขาก็จะแห้งแบบนี้ อย่างที่เมื่อคลิปวิดีโอที่ผ่านมาได้บอกเลยนะคะว่าสะเดาฝรั่งเขามีสรรพคุณดีมากๆต้านเชื้อไวรัสแก้อักเสบนะคะ วันนี้เราจะมาทำชาดื่มกันค่ะ โดยจะใช้ใบสดแล้วก็ใบแห้งเราจะดูกันนะคะว่าประสิทธิภาพหรือรสชาติของเขาจะแตกต่างกันแบบไหน เดี๋ยวมาลอง กันเลยค่ะ เริ่มแรก ใส่ไปประมาณสักสองสามใบค่ะ เอาแค่พอประมาณนะคะ ส่วนใบสดนี้วรุตาก็จะฉีกเป็นเหมือนกับใบมะกรูดค่ะ เพื่อที่จะให้ ประสิทธิภาพที่เขาอยู่ตามใบได้ออกมาได้เยอะมากที่สุดนะคะ ฉีกง่ายๆเหมือนกับใบมะกรูดเลยค่ะ แบบนี้เลย ใช้ประมาณสักสองใบใหญ่ๆนี้ก็พอแล้วค่ะ และหลังจากนั้นเราก็เริ่มที่จะใส่น้ำร้อนลงไปในแก้วค่ะ ก็ประมาณสัก เศษสามส่วนสี่นะคะ หลังจากนั้นเราทิ้งไว้ประมาณสักสิบนาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีค่ะ สิบนาทีผ่านไปเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าน้ำชาของเราซึ่งทำมาจากใบสะเดาฝรั่งทั้งแห้งแล้วก็ทั้งสดจะมีรสชาติแบบไหน เดี๋ยวไปชิมกันพร้อมๆกันเลยค่ะ แต่ก่อนจะไปชิมเดี๋ยววรุตามาให้ดูสีนิดหนึ่งนะคะ นี่คือสีของใบสะเดาฝรั่ง ที่ตากแห้งนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ นี่คือสะเดาฝรั่ง ที่ใช้ใบสดค่ะ เห็นความแตกต่างของสองสีเลยล่ะค่ะ นี่คือใบสด นี่คือใบแห้ง ทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีเท่ากันค่ะ เดี๋ยวเราไปลองชิมกันพร้อมๆกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะ น้ำชาจากใบสะเดาฝรั่ง อันนี้จากใบสดๆนะคะ สีน้ำชาของเขาจะออกเหลืองนิดนึงค่ะ ส่วนแก้วนี้เป็นน้ำชาจากใบสะเดาฝรั่งแบบแห้งค่ะ เห็นไหมคะ แบบแห้ง น้ำของเขาก็ไม่ค่อยจะออกสีเขียวสักเท่าไหร่ เดี๋ยวมาชิมใบแห้งกันก่อนนะคะ อืม กลิ่นหอมค่ะ หอม กลิ่นของสะเดาไอสะเดาฝรั่งเขาจะมีรสขมนะคะ แล้วเขาจะกลิ่นหอม หอมอโรมาทีเดียวเลยค่ะ บอกไม่ถูกเหมือนกัน แต่หอม แล้วก็ขมนิดๆเฟื่อนหน่อยๆ หืม รสชาติแบบนี้วรุตาชอบมากๆเลยค่ะ ว้าว อืม อร่อยจังเลย อืม สะเดาฝรั่ง ใบสะเดาฝรั่งแบบแห้งมาทำชาก็ผ่านไปแล้ว เดี๋ยวมาถึง น้ำชาที่ใช้ใบสะเดาฝรั่งแบบสดค่ะ น้ำเหลืองอ๋อยเชียวจ้า เดี๋ยวมาชิมกันนะคะ จะมีความแตกต่างกันขนาดไหน อื้อหือ ใบสดจะมีความเข้มข้นมากกว่าค่ะ กลิ่นของเขาจะแรงกว่า แล้วก็รสชาติจะเข้มข้นกว่าค่ะ เห็นไหมคะ น้ำของเขาก็จะเป็นสีเหลืองด้วย อืม หอมมากๆเลยอ่ะ อืม โอ้โห อยากจะบอกท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนคนไทยที่อยู่ต่างแดนนะคะ รีบไปเก็บใบสะเดาฝรั่งมาทำชาดื่มเลยค่ะ โอ้โหแบบ วรุตาไม่คิดว่าเขาจะรสชาติจะเยี่ยมยอดขนาดนี้ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ โอ้โห ติดใจมากเลย คือเขาจะมีรสชาติหอม ขม นิดๆ เฟื่อนหน่อยๆ แบบโหยแทบจะบอกว่ามันกลมกล่อมรวมเป็นรสชาติที่สุดยอดมากๆเลยค่ะ อื้อหือ ฮ่า โอ้โห แล้วหอมมากเลย โหยฟินมากเลยค่ะ ดื่มชาใบสะเดาฝรั่ง สุดยอด สุดยอด แนะนำ แนะนำค่ะ ชาใบสะเดาฝรั่งก็เป็นที่ทราบกันนะคะว่าตัวสะเดาฝรั่งเองนี่คือแก้อักเสบต้านเชื้อไวรัสด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆคนไทยที่อยู่ต่างแดนแล้วก็ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะคะ ไม่ว่าสะเดาไทยหรือสะเดาฝรั่งล้วนมีสรรพคุณอันเยี่ยมยอดค่ะ รีบเก็บเขามาทำชาดื่มร้อนๆนะคะ ช่วยกลั้วคอทำให้คอของเราไม่อักเสบ แล้วช่วยต้านเชื้อไวรัส แล้วช่วยให้ร่างกายของเราไม่อักเสบด้วยค่ะ มีแต่สรรพคุณที่เยี่ยมยอดมากๆเลยค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ เมื่อมีข่าวดีช่วยบอกต่อกันไปด้วยเพื่อที่จะให้ทุกๆคนปลอดโรคปลอดภัยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทั่วหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้วรุตาก็ต้องขอตัวไปก่อน อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้กับวรุตาด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย